สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel แล้วก็สวัสดีไปทางหน้าเพจ Facebook ด้วยนะครับเพจเชฟทิปคนเดิม 99 มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยเลขทดลองออกแต่ช่วงนี้ออกจริงบ่อยมากนะครับเข้าติดๆกันหลายงวดเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของตัวเลขนะครับเชฟขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพราะว่าใกล้วันที่9เดือน9แล้วนะครับสำหรับ โครงการ ถวาย หลวงพ่อทันใจสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระพุทธรูปหินแกะสลักนะครับจะนำถวายวัดป่าสักทองในวันที่9เดือน9นะครับ มีหลายๆท่านร่วม สร้างพระพุทธรูปมากับเชฟนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็ยังสอบถามมาอยู่ทันไหมนะครับยังไงเชฟรบกวนขอก่อนวันที่7นะครับเพราะว่าเดี๋ยวแจ้งรายชื่อไม่ทันลงรายชื่อไม่ทันนะครับ งวดที่แล้วทะเบียนรถที่เชฟเตรียมไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าจะนำไปรับองค์หลวงพ่อนี่ก็โอ้โหจัดตัวเลขดีๆก็มา606เลยนะครับ ก็เสียดายนะครับทะเบียนนี้นะครับตั้งใจแล้วตั้งแต่แรกนะครับ แจ้งรายชื่อ นะเชฟรบกวนด้วยนะครับว่าดูเพจจริงด้วยนะครับเพราะว่า มีหลายๆท่านไปแจ้งในเพจปลอมนะครับ เพจจริงมีเพจเดียวนะครับเชฟทิพย์ใส่แว่นดำนะแล้วก็แจ้งทาง ID Line ก็ได้นะครับ รวมถึง สร้างโบสถ์พระอุโบสถนะครับซึ่งจะนำยอดก้อนแรกถวายในวันเดียวกันนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะร่วมได้นะครับเสาเอกต้นแรกสร้างพระอุโบสถวัดป่าสักทองนะครับ ก็จะนำขึ้น ถวายวันเดียวกันเลยนะครับวันที่9เดือน9เป็นก้อนแรกนะครับแต่หลังจากนั้นก็ยังร่วมทันนะครับร่วมทันเพราะว่าโครงการนี้น่า จะอีกนานอยู่นะครับ เอาละครับก็รณรงค์นะครับ ร่วมกันรับชมการถ่ายทอดสดผลรัฐบาลไทยนะครับผ่านช่องของเชฟทิพย์คนเดิม นะครับแล้วก็หวยลาวเชฟก็ถ่ายทอดสดทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับ เอาละครับมาถึงแนวทางตัวเลขนะครับงวดที่แล้ว นะครับหลายๆท่านถ้าดูในช่วงต้นงวดเนี่ยก็จะได้60เลยนะครับเพราะว่าเข้าตรงๆนะครับในเลขชุดทดลองออกนะครับที่สำนักงานกองสลากนะครับได้ทดลองออกนะครับก็ถือว่า ให้โชคกันไปนะครับ60เสียดายนะเป็น760นะครับเกือบจะมา660นะครับก็เกือบจะมา3ตัว นะครับสำหรับงวดนี้เชฟฝากไว้ชุดหนึ่งนะครับก็คือ695017นะครับ695017นะครับเป็นเลขทดลองออกสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเน้นย้ำนะครับเป็นเพียงการทดลองออกเท่านั้นนะครับไม่ได้ออกจริงแต่อย่างใดนะครับ ถึงแม้ว่าเลขทดลองออกจะให้โชคบ่อยเข้าบ่อยนะครับแต่ก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าเป็นเพียงการทดลองออกจำลองออกเท่านั้น นะครับไม่ได้ออกจริงแต่อย่างใดนะครับ ฉะนั้นแล้วก่อนที่จะนำตัวเลขไป ใช้นะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณก่อนการตัดสินใจนะครับ เอาละครับก็มาถึงแนวทางตัวเลข ในรูปแบบที่คุ้นเคยกัน นะครับสำหรับเลขทดลองออก งวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปี 2567 นะครับสำหรับการทดลองออกก็จะมีเลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล แล้วก็เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล และเลขรางวัลที่ 1 อีก 1 รางวัลนะครับ ไปดูกันที่เลขทดลองออกเลขหน้า 3 ตัว ทดลองออกซึ่งจะหมุน 2 ครั้ง 2 รางวัลนะครับ เลขหน้าทดลองออกงวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปี 2567 เลขทดลองออก เลขที่ออก 918 918 ต่อไปเป็นเลขทดลองออกเลขหน้า 3 ตัว หมุนครั้งที่ 2 ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้าย ของงวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปี 2567 เลขหน้า 3 ตัวเลขทดลองออก เลขที่ออก 309 309 ต่อไปเป็นเลขท้าย 3 ตัวทดลองออก งวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปี 2567 หมุน 2 ครั้ง 2 รางวัล เลขท้าย 3 ตัวทดลองออกครั้งที่ 1 เลขที่ออก 812 812 ต่อไปเป็นเลขท้าย 3 ตัวทดลองออก หมุนครั้งที่ 2 ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้าย ของเลขทดลองออกงวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปี 2567 เลขท้าย 3 ตัวทดลองออกครั้งที่ 2 เลขที่ออก 475 475 ต่อไปเป็นเลขท้าย 2 ตัวหมุน 1 ครั้ง 1 รางวัลนะครับ เลข ทดลองออกเลขท้าย 2 ตัวงวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปี 2567 เลขที่ออก 95 95 ต่อไปเป็นเลขทดลองออกรางวัลที่ 1 หมุน 1 ครั้ง 1 รางวัล เลขทดลองออก งวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปี 2567 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 503 897 503 897 เอาละครับก็ออกครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขทดลองออกงวดประจำวันที่ 16 กันยายน ปี 2567 นะครับต่อไปเป็นการทวนผลรางวัลนะครับ เลขทดลองออกรางวัลที่ 1 503897 503897 เลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัล ครั้งที่ 1 918 918 เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 309 309 เลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 812 812 เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 475 475 และเลขท้าย 2 ตัว 95 เอาละครับในช่วงท้ายก็มีหวยซองที่น่าสนใจนะครับแอดใต้ฟ้านะครับหลังจากงวดวันที่ 16 สิงหา 67 เข้าตรงๆนะครับมางวดล่าสุดนะครับหลุดไปนะครับให้เด่น 7 นะครับก็ถือว่าหลุดไป มาดูงวดของวันที่ 16 กันยายนนะครับจะกลับมาให้โชคได้หรือเปล่านะครับมาลองลุ้นกันดูนะครับงวดนี้ให้แนวทางมาที่ 2 1 2 4 2 7 2 8 และ 29 นะครับ มาต่อกันที่แอดนานานะครับแอดนานาล่างชุดเต็มนะครับเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับตัวเลขอาจจะเยอะหลายชุดแต่ว่าการันตีความแม่นนะครับงวดก่อนก็28ตรงๆงวดล่าสุด94ตรงๆนะครับมา16กันยายนนะครับแอดนานาล่างชุดเต็มให้แนวทางมาที่90 91 92 93 94 80 81 82 83 84 70 71 72 73 74 60 61 62 63 64 50 51 52 53 และ 54 นะครับเอาละครับไปต่อกันที่ปักหลัก10ล่างนะครับปักหลัก10ล่างงวดที่ผ่านมาให้ล่างขึ้นบนนะครับก็ตัวเด่นหลัก0ขึ้นบนนะครับงวดนี้ให้มาที่หลัก2หลัก4หลัก9นะครับถ้าเทียบกับหน้าปกหวยซองก็จะเห็นว่ามีชุดที่ตรงกันนะครับ2 4 9นะครับหน้าปกหวยซองนี้จะมี2 5 6 4 7 9นะครับ2 4 5 7 6 9นะครับเอาละครับฝากไว้สำหรับแนวทางคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ